มาใหม่อีกแล้ว สินเชื่อใหม่ถอดด้าม เปิดตัวไปก็ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็ให้เป็นสินเชื่อเงินสดด้วย ซึ่งสามารถทำทุกอย่างทุกขั้นตอนผ่านแอปพลิเคชันได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆในการสมัคร พอบอกว่าไม่ใช้เอกสารใดๆในการสมัครเนี่ย หลายคนก็คงจะรู้ถึงข้อจำกัดได้อย่างอัตโนมัติกันเลยแหละ การกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันในแบบที่ไม่ใช้เอกสารใดๆ ตัวนี้เป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะ ซึ่งสามารถจะกู้เงินได้ตั้งแต่ สามพัน บาทจนถึง หนึ่งแสน บาท คุณคิดว่าเขาเป็นสินเชื่ออะไร แต่รับรองเลยว่าใหม่จริงๆ ใหม่แกะกล่อง แต่ก็ต้องบอกให้ทราบอีกนั่นแหละว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสินเชื่อหมุนเวียน เป็นสินเชื่อเงินสด ซึ่งอยู่ในหมวดของ Nano Finance นี่แหละ จริงๆก็กู้ได้นั่นแหละ ทั้งพนักงานประจำแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว แต่ในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็ถือว่าแพงนะ แต่ก็คิดแล้วไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็เห็นจะเป็นในเรื่องของรายได้ ซึ่งตั้งไว้ต่ำมาก อย่างพนักงานประจำเนี่ยตั้งไว้ที่ เก้าพัน บาท ส่วนผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว ตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรูปแบบสินเชื่อดิจิทัลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน ซึ่งที่นี่ก็เป็นของ ที ที บี Flash Nano สามารถทำการสมัครผ่านแอป ที ที บี Touch กันได้เลย แบบที่คุณไม่ต้องส่งเอกสารใดๆเพิ่มเติม พอคุณสมัครเสร็จปุ๊บ คุณก็รู้ผลการสมัครได้ทันที แต่ว่าเขาจะเน้นเฉพาะลูกค้าปัจจุบันนะ ที่ธนาคารเนี่ยเขาได้คัดเลือก ซึ่งหมายถึงว่าคุณจะต้องได้รับคำเชิญในการสมัครซะก่อน คือคุณจะได้รับการแจ้งเตือนนะ เป็น เอส เอ็ม เอส แต่ว่าจะไม่ได้มีแนบลิงก์สมัครมาให้นะ เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขายกเลิกการแนบลิงก์แล้ว ส่วนใครได้รับการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วมีลิงก์มาด้วย ในส่วนนี้ให้คุณทำความเข้าใจเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน ในส่วน Flash Nano ตัวนี้เนี่ยปกติเขาจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และ ที ที บี เองเขาก็มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ สำหรับบางคนซึ่งเขาจะคิดดอกเบี้ยน้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย ในส่วนนี้คุณจะได้ดอกเบี้ยพิเศษก็ต่อเมื่อ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาโทรมาแจ้งกับคุณ หรือมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาแจ้งให้กับคุณ จะบอกว่า Flash Nano จริงๆเขาจะมีวงเงินอยู่สองแบบ แบบแรกเนี่ยจะเป็นเงินสดผ่อนชิลๆ ซึ่งในแบบนี้จะคิดดอกเบี้ยแบบพิเศษเลยนะ แล้วก็ให้จ่ายรายเดือนเท่ากันทุกเดือน เลือกได้เลยตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน และก็ สิบแปด เดือน จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าใหม่ๆนะ ก็สมัครได้นะ เพียงแต่เขาจะคิดดอกเบี้ยเต็มที่เลยคือไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเงินสดสั่งได้ แบบนี้เนี่ยคุณสามารถจะจ่ายคืนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ แต่คิดดอกเบี้ยเต็มที่นะ คือไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี จะไม่ได้มีดอกเบี้ยพิเศษใดๆ เราจะบอกว่าในแบบที่สองเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายมากกว่าขั้นต่ำนะ มันจะดีมากเลย จ่ายเพิ่มไปเลยสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้จะทำให้คุณเนี่ยนะ หมดหนี้ได้ไวขึ้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะไม่ทบต้นด้วยนะ ทีนี้ช่องทางการสมัครเนี่ย ถ้าแบบง่ายสุดสะดวกสุดนะ แล้วก็ไม่ต้องรอนานเนี่ย คุณก็สมัครผ่านแอปพลิเคชัน ที ที บี Trust หรือคุณจะสมัครที่หน้าเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาติดต่อกลับมา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่จริงๆคุณก็สมัครได้หมดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคนเก่าเนี่ยอาจจะต้องรอคำเชิญซะก่อน ถ้าคุณรอคำเชิญเนี่ยคุณจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ ส่วนคนใหม่ไม่ต้องรออะไรนะ สามารถสมัครกันได้เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะ ก็โทรไปที่หมายเลข หนึ่งสี่สองแปด